เอาสบายดี สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาวเช่นเคยพี่น้องครับ มีหนุ่มลาวปากดีบางคนบอกว่า เมืองไทยเจริญตรงไหน เจริญตรงไหน สวัสดี เท่าที่ผมเห็นนี่ เพิ่นเว้ามานี่ คือสิบ่เคยมาเมืองไทยจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่มาเมือง บ่เคยข้ามมาไทย สงสัยสิไปแต่ทางเวียดนามพี่น้องครับ มันแตกต่างกันกับเวียดนามหลาย มันแตกต่างกันหลายพี่น้องครับ ถนนหนทาง นี่ก็บนทางด่วนในกรุงเทพฯ กับบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เบิ่ง สิพาไปเบิ่งนี่ สิพาไปเบิ่งให้เห็นกับตาพี่น้อง หนุ่มลาว เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หนุ่มลาวเอ้ย เดี๋ยวก็เห็นนี่กำลังขึ้นทางด่วน เอาไปเสร็จเลยครับ เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็เห็น นี่กำลังขึ้นทางด่วนพี่น้อง สิพาบ่าวลาวปากดีมาเบิ่งว่ากรุงเทพฯ เจริญหม่องใด ประเทศไทยเจริญหม่องใด นี่คือแรกๆ ก็ขึ้นทางด่วนมาทางแจ้งวัฒนะ จะเดินทางไปทางพระราม 9 ครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่ตึกกำลังสร้างใหม่ ขวามือนี่กำลังสร้าง นี่อยู่นอกเมืองอยู่ได้นี่ นี่อยู่นอกเมืองก็ยังมีทางด่วนเลยนี่ กำลังสิเข้าตัวเมืองแล้ว อีกจักหน่อยพุ้นละ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆ ครับ ประเทศไทยเจริญหม่องใดติ เบิ่งเอาเด้อ พู้น ตึกราบ้านช่องไกลๆ พู้น กว้างขวาง สุดลูกหูลูกตาแนมบ่ทั่วถึงพู้นล่ะ นี่ก็คือกำลังสิเข้าไป บ่ถึงกับใจเมืองกรุงเทพฯ ดอก บ่ถึงกับใจกลางเมืองครับ นี่คือรอบเมืองกรุงเทพฯ ก็สิผ่านแถวๆ พระราม 9 แถวๆ มักกะสันนั่นล่ะ เบิ่งสะพานทางรถไฟ เบิ่งรถไฟฟ้าเขานั่นน่ะ เทิงๆ หัวนั่นน่ะ นี่ ข้างหน้านี่ วิ ทางรถไฟฟ้า เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ เห็นบ่ จะโค้งไปไสมาไสพุ้น ทางขวามือนั่น โอ้ย เบิ่งตึกราบ้านช่องครับ บ่เจริญได้จั่งใด เขาบ่ได้มาอวดว่าเจ้าของเจริญดอก เขาบ่ได้อวด เพราะว่านี่เขาพัฒนาแล้ว เขากำลังพัฒนา กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นแต่หลังคากับฮู้ว่าอลังการส่ำใด สร้างบ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ หมดหลายพันล้านเลยเด้ พุ้นนะ นี่ทางขวามือ ทางหม่องเก็บรถไฟ หม่องหั้นเป็นสถานีนั่น หม่องใหญ่ๆ นั่น หม่องโค้งๆ นี่ หม่องขวามือนี่ครับ เป็นสถานีรถไฟบางซื่อ โอ้ บ่แม่นหมอชิตเนาะ บางซื่อนั่นละ เว้าผิด บ่าวลาวก็ได้ เบิ่งทางซ้ายมือนี่เป็นทางเก็บรถไฟ เห็นบ่ เขาสิจัดเตรียมยามเช้าเขาก็ออก ยามเขาออกเดินทางเขาก็สิเคลื่อนขบวนออกไปรับอยู่สถานีพี่น้อง พู้นตึกราบ้านช่องเขาเห็นบ่ บ่เจริญหม่องใด มันเจริญหม่อง เขาเจริญหม่องใดก็เจริญหม่องนี้ ถ้าเบิ่งเอาโลด เจริญหม่องเขามีเงินมีทองพัฒนาประเทศ สร้างตึก สร้างทางรถไฟฟ้า สร้างทางรถไฟใต้ดิน สร้างทางรถไฟราง ดีเซลราง แล่นไปทั่วประเทศ ทั้งเหนือทั้งใต้ บ่าวลาวก็บ่เคยไปทางใต้เนาะ ก็สิได้ไปอยู่ดอก อาจสิมีโอกาสได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ย ก็น่าจะมีแหละ ทางรถไฟก็มันต้องมีแหละ เบิ่งติล่ะ เป็นใดคันนี้ นี่ขนาด รถเขาหลายปานใด เบิ่งก็เบิ่งเอาติ เขาบ่เจริญจั่งใด บนทางด่วนยังติดติ บ้านคน เฮือนคนแต่ละหลัง ครอบครัวหนึ่งมีรถสามสี่คัน จอดอยู่ในบ้าน เขาออกมาทำการทำงานก็ออกมาธุระธุรัง เขามีเงินมีทองที่ต้องหา ทุกนาทีทุกวินาทีเขามีค่ากว่าประเทศ ที่เฮาอยู่ประเทศที่ลาวเฮาอยู่นั่น ได้ทำแต่เกษตรกร ปลูกแต่ข้าวปลูกแต่ผักแต่หญ้าเทื่อสิได้ขายโอ้ย อันนี้เขาคิดเป็นชั่วโมงคิดเป็นนาทีเขาได้เงินแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเอาว่าเจริญเจริญหม่องใดเจริญตรงไหนที่ โอ้ก็เจริญทุกหม่องทุกบ่อนนั่นแหละ พูนเห็นบ่ตึกไกลๆคุณพี่น้องโอ้ย กโรเกเรเซลซะอยู่ ประเทศเขาพัฒนาประเทศเขาเจริญแล้ว สำหรับคนลาวเฮานี่ ได้มาเห็น คนที่บ่ได้มาเห็น เพิ่นก็ว่า เจริญหม่องใด ถ่ายคลิปให้เบิ่งทุกมื้อก็บ่เบิ่งบ่ คน บางคนก็ พาแต่เว้าบ่มาเบิ่ง ถือจะปิดหูปิดตาอยู่หั่น ยามใดสิเจริญจักเทื่อ ยามใดสิพัฒนา นี่มาเบิ่งเขาพัฒนาแล้ว มีทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ถนนหนทาง สะดวกสบาย ไปไสมาไสก็สะดวกสบายพี่น้อง เบิ่งกีฬาตึกลาบ้านช่องเว้อ ถนนจักเส้นใดเป็นเส้นใด อย่าเอาแต่ความคิดเจ้าของว่า สิเว้าให้ผู้อื่นบ่เชื่อ สิให้เว้าผู้อื่นเชื่อจั่งใด แม่นข้อยก็บ่เชื่อดอก ข้อยต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองข้อยก็จั่งสิเชื่อ แต่ผัดเห็นแล้ว ผัดเห็นแล้วนี่จั่งสิฮู้ เจ้าเห็นบ่นี่เห็นบ่ บ่เชื่อคำจะเว้าดอก ต้องมาเบิ่งด้วยตาตัวเอง คำจะเว้าน่ะมีอคตินะคำจะเว้าข้อยบ่เชื่อคำจะเว้าดอกว่า เมืองไทยบ่เจริญเบิ่งติล่ะรถไฟฟ้า เบิ่งบ่เห็นบ่ เห็นบ่บัดนี้ เบิ่งเอา พูนตึกลาบ้านช่องเขา อุ้ย นี่แค่จิบๆเด้นี่ ทางด่วนเส้นนี้มาเส้น มาตัดพาออกถนนพระรามเก้า นี่ละที่เจ้าว่าเจริญตรงไหน ประเทศไทยเจริญตรงไหนบ่าวลาวเอ้ยคนหนุ่มลาวปากดีมาเบิ่งเอาเด้อ ก็เจริญตรงนี้แหละนี่เบิ่งเอา เห็นแล้วก็สิได้ฮู้ เห็นแล้วก็สิได้ฮู้สิได้ไปพัฒนาประเทศเจ้าของ จึงบ่ต้องมีอคติกับเขาบ่ต้องไปเว้าจังซั่นจังซี่ดอก เว้าคือเจ้าของประเทศเจ้าของพัฒนาโพดโพแท้ บ่ลืมหูลืมตาเนาะโอ้ยงึดหลาย คนประเภทนี้ก็สิมี หลายเติบอยู่ดอกคือ คนคือว่าล่ะมีหลายประเภทหลายชนิดเนาะ ความคิดของคนก็ ทางที่ดีอ่ะอย่าสิเข้าข้างเจ้าของ เบิ่งบ้านเมือง ผู้อื่นแหน่เบิ่งบ้านเมืองเพิ่นว่าเป็นจั่งใดจั่งค่อยเว้านะ นี่เห็นบ่ นะ อุ้ยอลังการปานใดนั่นนะ ให้เบิ่งเอาบัดนี้ ให้เบิ่งเอาเด้อ เจริญตรงไหนวะติ บ่เจริญสิมีตึกมีหยังมีถนนหนทางดีๆสร้างบ่ พุ่น จะว่าจักอีหยังเป็นอีหยังแซวซะอยู่ สิ่งก่อสร้างมีแต่เป็นเงินเป็นทองหมดเด้น่ะ ตึกหลังหนึ่งหลังหนึ่งสร้างบ่แม่นน้อยๆเนาะ เป็นพันๆล้านพุ่นนะ อุ้ย เบิ่งแหน่ประเทศเขา นี่ล่ะ คำเว้าของคน ปิดหูปิดตาเว้าเจ้าของกันนะ มาเบิ่งเห็นกับตาจังสิได้ฮู้ครับ หนุ่มลาวปากดีมาเบิ่งเอาเด้อ เจ้าไปอยู่ไสมาบ่เคยมาดอกประเทศไทยนั่น ถ้าจะนั่ง จม ให้ผู้นั้นผู้นี้ ย่าน คิดว่าอิสาเขาหั่นล่ะเบิ่งทรงอิสาเขาแล้วก็เว้าไปทั่วที่ทั่วดง ทั้งที่ตาบ่เห็นก็เว้าไปก่อนแล้วโอ้ย เลิกได้ก็เลิกเด้อนิสัยมีอคติแนวนี้ นี่คือภาพที่เห็น ไทยเห็นนี่แหละเบิ่งเอา ความเจริญความรุ่งเรือง แต่ละหน่วยงานเขาหาเงินเขาคลังเขา หน่วยงานเขา เขาสามัคคี เขาฉลาดเขาเก่ง คนเก่งคนฉลาดเท่านั้นน่ะล่ะ ที่มีการพัฒนา ประเทศได้ มีเงินอย่างเดียวบ่พอดอก ต้องมีความฉลาดนำ มีสมอง คิดนำว่าต้องหาเงินอย่างไรให้เข้าประเทศเจ้าของพี่น้องครับ นี่แหละคือความ สามารถ ความเฉลียวฉลาด ของข้าเจ้า นี่ละ เห็นบ่บัดนี้ ค่าทางด่วนก็บ่แพงนะนี่ นี่25 บาทด่านที่สองพี่น้อง ด่านแรกนั้น50 บาทด่านที่สอง25 บาท เป็น75 บาทพอดี <coughs> ถือว่าก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ ขอไปเสร็จเลยครับ พุ่น เบิ่งเอาติล่ะ ฟังป้ายโฆษณาเขา เขาเฮ็ดมาเขาได้เงินหมดได้นี่ ป้ายโฆษณานี่บ่แม่นได้น้อยๆได้นี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าการอันนี้ การพัฒนา ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ในประเทศภายในประเทศ เบิ่งตึกราบ้านช่องพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเอา นี่ล่ะคือความเจริญความพัฒนา ของประเทศเมืองเพิ่น คนเว้าก็เว้าบ่ลืมหูลืมตาเนาะ บ่เบิ่งเลย ว่าประเทศเจ้าของเป็นจั่งใด พัฒนาหม้องใด เบิ่งทรงสู้ขอนแก่นได้บ่ <laughs> สู้ขอนแก่นประเทศไทยได้บ่ บ้านเจ้านั่น อย่าเว้าเข้าข้างเจ้าของหลาย เบิ่งเอาพี่น้อง เอา ส่ำนี่ละ เอามาให้เบิ่งนี่ละ ว่าเจริญตรงไหนนี่ เจริญตรงนี้แหละนี่ เบิ่งเอา สำหรับคลิปนี้ก็เว้าไปหลาย เพิ่นสิเครียดให้อีก เดี๋ยวเพิ่นจะทักข้อความมาว่า สมองหมาปัญญาควายอีก โอ้ ด่าฮอดกันก็เป็น โอ้ บ่มีความคิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ